อู้ไก่บ้านหรือไก่สวนหรือไก่อย่างไรนี่นะ
ไก่บ้านมาขายตลาดค่ะ
ไก่บ้านมาขายตลาดนะครับเนาะอันนี้เด้อันนี้เด้
ค่ะ อันไหนคะ
นี่
อันนั้นนันภาษายุเฮียนค่ะมาขายตลาดคือกันค่ะยุเฮียนมีฟาร์มไหมค่ะส่งออกนอกค่ะ
ฟาร์มไหมเนาะโอ้อันนี้เด้อันนี้เด้
อันนั้นบอกคะอันนั้นก็มีฟาร์มค่ะ
เอา50 บาทน้องเอาดอก
พี่น้อง
อัน
งามๆเลยนะให้กูดอกกูจะไปสูบตัวเอาดอกร้อยหันกูบ่อยากได้ดอกร้อย
นั้นก็มีฟาร์ม ทุกอย่างเรามีไร่มีสวนค่ะแต่ว่า เงินน่ะเงิน ไปหากู้ค่ะ
หากู้ที่
ค่ะไปหากู้มาลงทุนค่ะ
สวัสดีครับคุณแม่
ค่ะ
อยู่ดีมีแห้งเนาะ
จ้าอยู่ดีมีแห้งอยู่
โอ้กระปูยังไงนี่
ขี้เหล็กค่ะ
กระปูขี้เหล็ก โอ้ยแม่เฒ่าคือบ่ไปดองวะ
เอาละจะลูกเคยจะซื้อไปฝากตัว
อันนั้นเป็นไข่ครับพี่น้องครับไข่ไก่บ้านเนาะ ฟาร์มไข่ไก่ ซื้อไข่ไปใส่ต่อ
ของไทย
ของยายแม่น บ่ได้หักขามันเลยบ่นี่
บ่ได้หักขาเลย
หนูก็มันทรมานค่ะ
อู้ สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
อันนี้สตอใช่ไหม
สตอค่ะ
สตอครับพี่น้องครับนี่ ว้าว น้อง ตลาดนัดคลองถมท้ายเมืองนครพนมครับพี่น้องครับ บรรยากาศสีสันคักเนี่ยอยู่นะครับมื้อนี้ แนวอยู่แนวกินของกินแซ่บครบเบิดเลยครับ กับปูยัดใส่ก็มีครับพี่น้อง ของแซ่บของนัว บ้านเฮาครับพี่น้องเอ้ย สุดยอดเลย บ่าวเตอพามาหาเลาะแนวอยู่แนวกิน นะครับในช่วง แรงๆนะครับอย่างเลาะตลาด ได้อาหารการกินเพียบพี่น้อง
จำได้ไหมนะจำได้ร้านไหนจำได้ไหม ร้านนี้เหรอ เอาไม่ได้สั่งนะ ยัง
แหนมคุกไหมคะ
แหนมคุกไหมครับ
ค่ะค่ะค่ะ
นี่เครื่องแหนมคุกครับเป็นแหนมคุก
ค่ะแหนมคุกค่ะ
ของเส้นของวาของวาของเส้น
ค่ะแม่ค้านี่เริ่มนั่งแล้วค่ะพี่
<laughs>
เดินถามได้เลยจ้าทุกอย่างเลยนะคะ
โอ้ยอย่างนั้นนะคะมาสั่นว่ะ
เลือกเอาเลยจ้าข้ามฝั่งข้ามห้วยมาหรือยังบ่าวเต๋อ
คือแท้โอ้ บ่ยอมถอดเลยเนาะหน้ากากนี่เนาะ
ค่ะ
ทอดบ่ได้ครับมันอันตราย
ตอนนี้รถกำลังมาใหม่
<laughs>
เดี๋ยวนี้
นี่เป็นปลาส้มครับพี่น้องครับอันนี้คืออาหารที่ว่ากินได้ตลอดนะครับกินได้ง่ายๆครับบรรจุใส่ถุง มีบักพริกหน่วยให้นำนะครับส่งออกทั้งไทยทั้งลาวทั้งต่างประเทศแดนไกลไปได้เบิดครับ สำหรับ อันนี้บักพริกนะส่วนปลาส้มเนาะครับเนาะเนาะ
ครับ
อันนี้ปลาหยังพี่นี่เฮ็ดจากปลาหยัง
อันนี้ทำปลาจากเนื้อปลาตองกาย
ปลาตองไก่เนาะครับเนาะเฮ็ดไป
ครับกับปลานวลจันทร์ผสมกัน
โอ้เนื้อปลาตองไก่กับปลาโนนจะผสมกันเลย
ครับ
เป็นชิ้นๆเนาะ
เหนียวนุ่มอร่อย
เหนียวนุ่มอร่อยน้ำมันก็นัวเนาะ อันนี้เป็นตัวเนาะนี่เนาะอันนี้
อันอย่างเดียวบ่
ปลาส้มแบบเป็นตัวครับพี่น้อง ปลาส้มแบบเป็นตัวครับนี่
เป็นตัวอร่อยอร่อยเลยจ้าปลาตะเพียนค่ะ
อันนี้ปลายังครับนี่ปลาส้มยัง ปลาตะเพียนนะครับเนาะ
ปลาสีสงครามครับ
นี่จ้า
นี่ครับเป็นปลาตะเพียนแบบเป็นตัวใหญ่ๆเลยครับพี่น้องรุ่นใหญ่
ปลาตะเพียน รุ่นกลางจ้า4 ตัวโล
4 ตัวโลครับตัวนี้4 ตัวโลเนาะ
อันนี้ กันอย่างหัวป่า
อันนี้เลยครับปลายังครับอันนี้
อันนี้ส้มปลาหนังปลาสวายนะคะ
ปลาหนังปลาสวายเนาะ
สวยๆเลยจ้า เนี่ย
พี่น้อง
แซ่บๆเลย
โอ้แซ่บๆเลยของสีสงครามเหรอครับ
จ้าบ้านท่าบ่อค่ะศรีสงคราม
มาจากบ้านท่าบ่อเลยนะครับโดยตรงเลย ท่าบ่อศรีสงครามโดยตรง
อร่อยอร่อยเลยจ้า
มีหลายแบบเนาะครับเนาะให้เราได้เลือกกัน นะครับสามารถมาเลือกซื้อเลือกหาได้นะครับที่บริเวณตลาดนัดคลองถมท้ายเมืองนครพนมนะครับพี่น้องครับ และมายำใดบ่ผิดหวังครับของมันหอมอีหลีได้พี่น้องเอ้ยนี่
อันนี้ค่ะของฝาก
อันนี้เดี๋ยวมาอย่างครับนี่อ๋อเดี๋ยวของฝากอีกนะพี่น้องเอ้ย
อันนี้ส้ม
แม่ค้าพ่อค้ามาใจดีแท้นะครับเนี่ย
ปลาน้อยค่ะส้มปลามุ่นปลาสอยค่ะเห็ดแบบบ้านแบบเหนียว
ส้มปลาหมุนปลาสร้อย ถุงละ30 บาท
จ้า
โอ
อีก้เป็นโลโลละ150
ครับ เฮ็ดเป็นปลาเหนียวนะพี่น้องเนาะได้ของต้อนอีกแล้วขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
จ้า
นี่ไข่ปลาก็มีครับพี่น้อง
ปลาสวยๆเลยค่ะ
นี่ไข่ปลาก็มีขายบ่ได้เฮ็ดส้มนะครับเนาะ
เผ็ดอยู่จ้าแต่มันหมดแล้วส้มไก่หมดแล้ว
โอ้หมดแล้วอันนี้เด้ครับกุ้งกับกุ้งส้มบ่
อันนี้กุ้งสดจ้า
โอ้
กุ้งขาวไส้ขาวลี่ค่ะ
กุ้งเขาใส่เขาลี
ของบ้านเฮา
ครับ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 พี่น้องหัวปูหัวปลามีครบเบิดเลยครับพี่น้อง นี่ครับร้านนี้ครับร้าน ปลาส้มสีสงครามบ้านท่าบ่อนะครับ
ปลาส้มร้านสุริยาปลาส้มค่ะ
บ้านท่าบ่อสีสงคราม ร้านสุริยาปลาส้มนะครับพี่น้องครับ ติดต่อสอบถามเบิ่งได้นะครับเด้อ
อย่าตอนน้อยหลาย
ของหวานครับนี่ของหวานนี่บ่แซ่บพี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดมาเล่นซื่อๆดอกบ่ได้เฮ็ดมาขายเนาะ นะพ่อค้าแม่ค้ามาขายพ่อมันบ่มีเวียกนะ พ่อบ่เหงา <laughs> ออกมาเล่นซื่อๆดอกพี่น้องเอ้ยขายบ่ได้ขายก็แจกจักหน่อยนี่
บอกลูกค้ามาซื้อนะจานี้
โอ้